พี่น้อง จังสันละครับจังคอยรอติดตามอีกเทื่อนึงครับ วัตถุดิบจากธรรมชาติครับเมนูหอยเชอรี่ครับมื้อนี้
สดๆ
คุณ เอ่อ ปลาแดกกับมึงส่งนี่
เต็มเลย
ปลาด่างครับ เปิดดูแม่ไปเบิ่งดูในนี่มัน โอ้ยอันนี้ปลาแหพญาศักดิ์ครับ ของแท้ได้พญาศักดิ์ ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลาด่างพญาศักดิ์ครับ กินข้าวเช้าครับสวยแล้วพี่น้องสวยแล้ว พี่น้อง หอมขวดหอมพริกเมื่อไหร่บ้าง
เราคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs>
<laughs> ใส่ก็แม่นเลา
อืม
คั่วก็แม่นเลา
อืม
เฮ็ดปลาแดกก็แม่นเลา
แม่สำบายนะ <laughs> ไปรักที่รับบทหนักนะ
สวัสดีครับพี่น้องบ้านหนองบัวครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาหอยครับพี่น้อง หอยเชอรี่พี่น้องอยู่ข้างน้องครับ คิดอยากกินก้อยหอยครับเลยมาหาหอยนะครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ หาครับหาเบิ่งหอยนำกันครับ ได้พ่อได้ ไปลาบไปก้อยบ่ กินกันพี่น้อง นี่ครับ หน่วยใหญ่ก็มีพี่น้อง อืม เอาครับ นี่โอ้หน่วยใหญ่ ครับบาดนี้ พี่น้องแป๊บเดียวครับ น้ำมัน น้ำไม่ค่อยใสครับมองไม่ค่อยเห็น มือเศร้าๆ มือเศร้าๆกันครับ บางตัวมันก็ลอย เอาครับพี่น้อง กลับแล้วครับวันนี้ ผลงานครับ นี่ หอยเชอรี่ครับวัตถุดิบจากธรรมชาติพี่น้อง เอ่อ ซ้ำนี้แหละครับเบิดแล้วครับเมื่อยหาแล้ว ตอนนี้ก็ได้เมนู ตอนนี้ก็ได้วัตถุดิบแล้วเนาะครับเนาะ สี่ไปประกอบเมนูหยังกะคอยรอติดตามอีกเทื่อนึงนะครับเนาะพี่น้อง จังซั่นล่ะครับจังคอยรอติดตามอีกเทื่อนึงครับ วัตถุดิบจากธรรมชาติครับเมนูหอยเชอรี่ครับมื้อนี้ นะครับพี่น้องกลับมาฮอดบ้านแล้วครับ นี่ผลงานครับพี่น้องบาดเครื่องกับผู้ ไม่ใหญ่ปะ
ใหญ่หน่อยๆน่ะ
ไม่ นี่ ไม่ใหญ่น้อยๆผสมกันหอยเชอรี่ครับ ลูกเป็นผู้หาแม่เป็นผู้เฮ็ด
อืม
โอเคป่ะ
อืม แม่แม่เป็นผู้ยาก
โอเคนะ แม่เป็นผู้ยากคือเก่าแหละ นะครับ ค้างไว้ก่อนบ่แม่
ขังก่อนตัวเนาะบ่ขังก็มันสิเป็นตะกิน
เฮ้ย ย่ามาขังไว้ก่อนครับมื้ออน คุณแล้วครับก็จะได้เฮ็ดกินพี่น้อง รอติดตามเมนูหอยเชอรี่พี่น้อง หาแนวมันบ่มีขาย่างนี้แล้วจังหากินได้
เออมันก็สิเป็นจังซั่นตัว
หาปูหาปลาหาหนูหาหยังคือสิบ่คือดอก
อืม หาแนวมันบ่มีขา
เออ
อันแนวมีขามี กบหากบหาเขียดคือสิบ่ได้น้ำเพิ่นดอก
เออ หาหอยนี่แหละเตี้ยแนวมันบ่ไต่นี่เนี่ยเนาะ
อืมแนวมันหนีบ่เป็น
โอ้ดูถูกจ้ะ ดูถูกลูกสัตว์ ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับบรรยากาศพยายามด่างมากครับ ยามด่างยามคายมากแล้วครับปลาคอใหญ่ไป อ๋อ ตายแล้ว ตรงไหนที่ถึงเลย ไอช่อนไอช่อน ปลาด่างไม่ชัดครับ คือ ฝนตกปลาปลาเขาดังดีจัง ขาวจากปากครับ เรียกเส้นนี่
อืม
โอ้ออกเลย บ่คอคือได้
มันกินปลา
กินปลาแล้วตีดัง
อืมโอ้โหที่โผล่เขายังป่ง
โอ้ ปาด เอาจากปากพี่น้อง แต่ว่าแห่งตายหลาย มันมีแต่ปลาเน่าติป่ะ
สดๆ
พูดอ่ะ
ล้าง
เอ่อ
แปลก
ปลาแดกกับมึงส่งนี่
เปลี่ยนเลย
ครับติดเนี่ย ปวดเนี่ย
หาไล่มัน
ครับพี่น้องยังได้อยู่พี่น้อง เรื่องหลาย นี่ปลาสดครับ อันนี้ปลาเน่า พี่น้องครับเรียบร้อยครับอันนี้ปลาสดครับพี่น้อง ปลาสดได้กระมังหน่อยครับ ปลาเค็งยังดิ้นอยู่ได้ปลาเค็งมันตาย ปลาสดครับ สดบ่นี่
สองเส้นได้สองกะละมัง กันดังหลายเส้นได้เป็น ซ้ำอ่างไง
ปลาปลาเน่าปลาตายครับ มีช่อนมานำ คนอ่ะ อ่าถ่องมันไข่ตองมันกินนี่อย่างเลย หนึ่งบ่
อยากจะถึงมัน
มันก็จะหนึ่งขนาดปลาคอนี่
เฮ็ดต้องเรียนบทเฮ็ดดี ตายกับบ้านโดนนะว่ามันจมน้ำเนี่ย
นี่ตัวสุดท้ายละ
ว่า
ฝีมือพญาศักดิ์
หาทางออกก็บ่พอ
ย่างกินกับก้อยบักหอยเนาะพี่น้องเนาะ บักหอยบ้านลุงบัวไปหามา ย่างปลา พญาศักดิ์นี่แหละกับก้อยบักหอยครับ ลองมึงครับพี่น้อง ฟ้าก็ครึมๆครับมื้อนี้ พายุเข้าฝนมา ฝนมาปลาก็แล่นดีครับ ถือกลางพญาศักดิ์ ยายงอกงอกงอกเฮ็ดหยังบ่ อันนี้ปลาด่างครับ เปิดดูแม่ไปเบิ่งดูในนี่มัน โอ้ยอันนี้ปลาแหพญาศักดิ์ครับ ของแท้ได้พญาศักดิ์ ปลาคอพี่น้องปลาคอ เจียงเอาค้างลงนี่บ่สั่นบ่ทันตายมัน
เอาใส่ไหม
นี่ มีคนอยู่พี่น้อง
ไปให้แต่ปนแซ่บได้ปนไปเข็ง
ยิดมันจะออก
กับลวกผัก
ไม่ได้กินได้มันหรอก เอาอันนี้ ปิ้งอย่าปิ้ง
เอากินย่างเปลวหัว
ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลาดังพญาศักดิ์ครับ กินข้าวเช้าครับสวยแล้วพี่น้องสวยแล้ว โอ้ยมาดำแต่
เป็นทัน
ปลากำลังมันกำลังไข่ครับ
ช่วงมันมันมันเลยหน่อยเลยทั้งเลยดำ
ปลามันพี่น้อง น่ากินอยู่นะครับเนี่ย สำหรับผู้บริกินนะครับเนาะ คิดว่าบ้านห้อมๆหมดแล้วครับเห็นย่างปลา เดี๋ยวไปก้อยหอยบ่าวหนองบัวหามาครับ ก้อยหอยครับพี่น้องบ้านนี้ นี่ หอยบ่าวหนองบัวไปหาได้พี่น้อง พริกครับ ข้าวคั่ว ปลาลงจังหน่อยครับ จุดรสหูใหญ่เลยนี่จุดรส
ไม่ซักปาก โอ้ยหูใหญ่ปานยังลูก
นี่ไปได้ล่ะ
ปากกว้างปานยังลูก
ยายบ่ทันได้เข้าเฟรมจักเทื่ออยู่มื้อนี้ ได้ยินแต่เสียง
ถ้าเขาปิ้งปลาย่างปลาอยู่แต่ปลายังดำอยู่
นาวครับนาว หอมข้าวคั่วหอมพริกมาแล้วบัดนี้ ชิมกันมา ครับ สะระแหน่ ผักชี ต้นหอมแล้วก็ตะไคร้ซอยครับ อาหารบ้านๆอีสานครับพี่น้อง ก้อยหอยก้อยหอย กับปิ้งปลาด่างพี่ศักดิ์ โอ้ คักกันยังนะพี่น้องเอ้ย หือ ครับระบัน
อ่าหวัดดีเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เอิ้นพี่น้องมากินข้าวคือเก่านั่นล่ะ
ข้าวยังครับกินข้าวยังครับ
แซ่บๆมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
นี่ยังล่ะแนวเสีย
สำหรับคนอีสาน
อื
บ้านนาบ้านทุ่ง
ม ไอ้พี่น้องกินของกันครับ นี่ครับเผายำสอบ มีก้อยหอย ลูกชายไปหาได้นี่
ใส่ไปหา
ดีว่าลูกชาย
ได้กินย้อนตะแนวสิเลยแนวมันหนีบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่บาปจ้ะ
แนวมันแล่นหนีบ่เป็น
อันนี้อันนี้ปิ้งปลาไฟซัก
ย่างปลาพญาศักดิ์อันนี้มันพ่อไปหา
อืม นะ
พ่อไปใส่ด่าง
อันนี้ลวก
ลูกก็ มาโปด
ลวกผักสาบลวกผักหวานปลาครับ
หลายแนวผัก
กะหล่ำมีโหระพามีผักมีถั่วมีแข้งเขีย
ผักเอิ่มผักเขา
ผักหลายพี่น้องผักหลาย
จะเคยกินอะไรเนี่ย
กินของกันครับพี่น้อง ยามเช้าครับ ให้ซักคั่วปลาท่านแล้วอยู่พี่น้อง
นี่สักขั้วป่าพันแล้วได้หลายหลายฝนตกป่าถือ
เห็นบ่ล่ะ
จนจะได้แบกด่างมา
เอ้า น้ำรดบาน
แนวกินง่ายๆแต่วางเฮ็ดด่วน
ให้ซักให้เรากินที่หลังก็ได้
แนวกิน บ่เป็นตายากแต่ว่า หางโดนสัวสิได้กินกว่าเสียวมาปด <laughs> มาปดกว่าเสียวมาคั่วมาปิ้ง มาย่าง
น้ำก้อยหอยนี่ก่อนพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่
เสียบก็สิก้อยหอยไปแล้ว แถวพอดีก็ยำไว้นะ โอ้แซ่บแซ่บ ลวกผักหวาน
ปิ้งครับ กำลังไข่อยู่
ผักหวานป่าผักหวานบ้าน
อืม
ผักหวานบ้านก็มีได้อยู่เฮือนเฮา ต้มผักหวานบ้านเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้ากินหมาก
อืม ข้าวตาแดง เนื้อหวานดีขนาด
แซ่บอยู่ปลาขาวซุ่ม มันถือฝนมันกำลังไข่
ควายหอยพี่น้อง อืม
ไข่
ผักสดก็มีผักลวกก็มีครับ
กินผักอันนั้นเนี่ยอะไร ผักกะหล่ำอยู่สวน ห่อจนเกี้ยนโคโล
แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ
มีปลายังนี่ปลาตะเพียน ตะเพียนมาใส่
เอาแบบเพี้ยน
ไปซักวานแฮบ่
มันถืออหยังเราบ่หมู่บ้านเรามา แต่ว่าแซ่บอยู่มันมัน ป่ามันธรรมชาติมันบ่คือป่าเลี้ยงเด้ ป่าเลี้ยงมันจนเลี้ยน
อาหารอีสานพี่น้อง ทั้งหมดนี่ ว่าไว้ก็ว่าบ่ได้ใส่เงินจักบาท
อืม
แน่นอนแม่ หอยนี่ก็หาเอง
ก็ใส่อยู่น่ะกันสิเว้าหอมมันเด้
ใส่น้อยที่สุดก็สั่น <laughs> โอ้เตะตัดขาลูกดีนะ
อาหาร
<laughs> โอ้
หอมที่จริงก็บ่เป็นตาได้ใส่ดอกอยู่อยู่สวนอยู่หยังก็มีอยู่แต่ว่า มันเริ่มเฒ่าแล้ว มันก็เลย
เนาะคือว่าพวกกับข้าวนี่บ่ได้ซื้อซั่นดอก
อืมก็แม่นอยู่
หอยก็หาเอง
อืม
ปลานี่ก็ปลาเพิ่นซักหา
มันก็ไปปีนกกไม้
อืม
ไปปีนบ่วัน ปีนเฮือไม้สาวต้อยเอา
เอา ผักสาบ
อืม
ผักสาบพี่น้องอืม
ผักก็อยู่สวน เขือก็อยู่สวน
ตัวมันแก่แน่แล้ว
มะเขือพวงนี่ก็อยู่หน้าบ้าน
อืม เมื่อวานนี่ก็อยู่โคกนาเรา
อืม ปืดผัก ผักมีสี่ใบ กินลงไป จักหน่อย ถือฝนเนี่ยหน่อไม้ไฟก็ออกซะมัน แต่ว่าปีนี้มันบ่ได้จูดติมันสิมีบ่
โคกบ่แม่
อืม
เดี๋ยวกิน
ทุกปี ฝนตกใส่ จูดไว้ กรอบเพียกน้อย เข้าไปเก็บนี่นอแดงยิ่งครึ่งอย่างกักซาก มาลวกก็ตำมะฮุ่ง เอามาอ้อม มาปอกอ้อมที่อย่านั่ง
พี่น้อง ไข่ครับ ปลากำลังแซ่บครับ
แบบที่หนึ่งผักหวาน
ไข่
พักหนึ่งเอา
ปลากำลังมัน
ถือผล หลายงวดกับเศร้ามันตัว
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้มันบ้านเนี่ย ฝนบ้านเนี่ยตกเลย ในมันอยู่ ไอ้พังก็ถือผลมันก็มีแนวกินมีอาหารหลายมันก็เป็นขมขมถี่ขมหยังตะวัน
ค่ะ
หลายบ่ไปเก็บบ่หอย
บ่
มีจักหอย
ไม่เดี๋ยวน้ำมันควัง
เออ หอยอื่นบ่มีติ
อืม
ถือกันครับ
ก็ยัง
ผักหวานกับก้อยบักหอย
อืมมักแบบนี้จ้ะ
อืม
มันเป็นผู้เฒ่าหรอบ่ครับ
เฒ่าตัว ไม่เฒ่าจังได๋จนได้เป็นยาแล้ว เป็นแม่ใหญ่เป็นยาละ อย่างน้ำกัง ปลาน้อย
เอาละพี่น้องลาไปทำนี้นะครับ พาชมบรรยากาศ
อืม
หาอยู่หากิน
อืม
กับเขาวอีสานพี่น้อง ง่ายๆครับง่ายๆครับอีสานอ้าวรูปมือลอยๆอิ่มแล้วบ่
เขาจากมือต้องกสิไหวเพิ่นตัว
ฮะ เดี๋ยวว่าเตรียมตัวไหวแล้วคุณย่าอยากไหวแล้ว ได้กินข้าวก็แซ่บบ่ครับกินข้าวหน้ากล้อง
เพิ่นเบิ่งโดนเพิ่นสิว่ากินตะกะตะกำไปซั่นตัว
นะ
ก็ให้มันเพิ่นเบิ่งส่ำนี้ล่ะ
โอเคแล้วครับพี่น้องครับประมาณนี้ครับอาหารอีสาน
บ่ว่าเพิ่นบ่เปิดบ่นาย
ตามฤดูกาลครับ
อืม แนวแนวกินง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดโดนพี่น้องเอ้ยสามโมงกว่าก็บ่ได้กิน
ต้องกิน
กูใส่ด่างก็ซัวสิพยายามมั่ง
อ่า
ยามมาเราก็ซัวสิมาปลด
ก็จะมาเถียงกันอยู่หันเด้อ
อันนี้มาเถียงกันผู้ใดสิคั่ว
อืม
เราคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs>
ใส่กับแม่เล่า
อืม
คั่วกับแม่เล่า
อืม
เฮ็ดปลาแดกกับแม่เล่า
<laughs> แม่ก็สำบายแท้ ไปรักที่รับบทหนักนะ
บดแล้ว
ฮะ
จน จนจมแล้วสิบ่ไปใส่แล้วพุ่น
ขี้ข้านบ่
ฮอดยามนั้นก็ไปคือเก่า
อืมคน
มันบ่ได้บอกยาก
คนดูคนมันเนาะ
อืม
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
นั่นบอกไปก็ไป พอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขออนุญาตก้าวมาโชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มันได้มันได้หลายคักหลายจนว่าผู้ใส่ว่าบ่ไปแล้ว
เอากี่ขันปวดแล้ว
สิคันปลดได้หลายหลาย ถือผลได้ป่าได้เห่า ป่าถือผล